Valentine's Day มาแล้วนะ คุณมีของขวัญให้กับคนพิเศษแล้วหรือยัง ถ้างั้นมาสร้างสรรค์ของดีๆสุดโรแมนติกให้ตัวคุณ และคนที่คุณรักดีกว่า เราจะทำตาปั๊มจากหมุดนางฟ้าจากขนม แล้วก็นกผู้สื่อรักกันดีกว่านะทุกคน หลอดไฟที่เสียแล้ว แล้วก็เหล็กลวดบางๆแบบนี้ จากนั้นตัดแล้วก็นำมาพันเป็นรูปหัวใจ ทำสองอัน จากนั้นก็ติดไว้ที่ไม้ แล้วก็สวมหลอดไฟเข้าไปเลย แล้วติดข้อความดีๆบอกรัก แค่นี้ความรักของคุณก็อบอวลและก็อบอุ่นไปด้วยแสงไฟ ทีนี้เราจะมาบอกคุณว่าสามารถเปลี่ยนขนมนี้ให้เป็นของขวัญได้ยังไง นำดินปั้นมา ปั้นให้เป็นลูกกลมๆแบบนี้ ทำลูกกลมๆออกมาอีกสองอัน พันๆๆเป็นแบบนี้ แล้วหยอดกาวร้อน จากนั้นติดลงไปเลย แล้วก็วาดตา ปาก ทีนี้ตัดรูปหัวใจเป็นปีก จากกระดาษโฟม แล้วก็ติดลงไป แล้วก็ปริ้นกระดาษรูปโน้ตมาติดเอาไว้ทีนี้เหล่านางฟ้าแสนหวานของเราก็กำลังร้องเพลงแห่งความรัก น่ารักจังเลย สำหรับไอเดียนี้คุณจะต้องใช้กรอบแบบนี้ แล้วก็ปริ้นรูป Google Map แล้วตัดออก จากนั้นก็ติดกาว ภาพรูปแรกเป็นแผนที่ที่คุณกับคนรักเจอกันครั้งแรก อีกอันนึงก็จะเป็นสถานที่ที่คุณและคนรักจูบกันครั้งแรก วาดเส้นแล้วก็ลูกศร ทีนี้เราก็ได้ของขวัญสุดน่ารักที่จะจดจำไปได้ตลอดกาล ดูสิ เราเคยจูบกันที่นี่ ทีนี้ความทรงจำดีๆก็สามารถเก็บไว้ในกรอบรูปได้ตลอดกาล เออ ถ้าเกิดว่าจะให้แหวนสักวงกับใครสักคน เราควรจะห่อยังไงดีนะ แบบนี้คงไม่เข้าท่า ทีนี้เราจะใช้กล่องเยอะมากๆ ทีนี้นำกล่องเล็กๆมา ใส่ซีเควนส์สีม่วงหรือสีต่างๆเข้าไป ใส่แหวนแล้วก็ห่อด้วยกระดาษห่อของขวัญ ใส่ซีเควนซ์ลงไปในกล่องที่ใหญ่ขึ้น แล้วใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไปในกล่องที่ใหญ่ขึ้นไปอีก แล้วห่อ ทีนี้เราจะห่อไปเรื่อยๆ อย่าลืมใส่กระดาษสายรุ้งลงไปด้วยนะ เพื่อที่ของขวัญของคุณจะดูสวยขึ้น คุณจะต้องเปลี่ยนกระดาษห่อของขวัญให้มีลวดลายที่ต่างกัน พอถึงกล่องใหญ่สุดเราก็จะห่อเหมือนเดิม ในที่สุดก็ได้แล้ว กล่องใหญ่ที่สุด ใส่แหวนลงไป แล้วก็ผูกโบ ดูสิ เมื่อคุณมอบของขวัญกล่องใหญ่แบบนี้ใครจะไม่ตื่นเต้นกันล่ะ มันจะได้ไม่ไซส์เล็กจนเกินไปยังไงล่ะ พอเวลาคนเปิดกล่อง มันก็สนุกมากเลยทีเดียว ดูสิว่าเราจะเจออะไรข้างในกันนะ ข้างในมีแหวนเพชรสวยๆแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย และนี่เป็นไอเดียสำหรับริบบิ้น แล้วก็ได้ตัดริบบิ้นออกมาประมาณนี้ แล้วก็ติดเทปสองหน้าลงไปที่ปลาย จากนั้นก็ม้วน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 แบบนี้เลย ต่อไปเราก็จะติดลงไปในส่วนที่มีเทป ทำหลายๆอันแบบนี้เลยนะ ทีนี้เราหยอดกาวร้อนลงไป แล้วติดได้ จากนั้นเราก็เอามาห้อยเป็นรูปหัวใจแบบนี้อีกทีนึง โมบายแห่งความรัก ใครอยากจะได้บ้าง ไอเดียต่อไปเราจะใช้กระดาษแข็งลายใดก็ได้ ตัดให้เป็นลูกศร แล้วก็ใช้ปากกาเมจิกสีดำวาดเส้นแบบนี้ต้องขอบลงไป จากนั้นก็พับครึ่ง แล้วก็ตัดอีกนิดนึง สอดปากกาเข้าไป ทำแบบนี้หลายๆอันหลายๆลวดลายเลยนะ แล้วเราก็จะได้ของขวัญสุดน่า love ที่คุณสามารถแจกเพื่อนๆในคลาสเรียนได้ อยากจะซื้อกุหลาบน่าเบื่อน่าเบื่ออีกเหรอ ลองนี้ดูสิ ไอเดียต่อไปจะต้องปริ้นภาพที่คุณคิดว่าหวานที่สุด จากนั้นก็เอามาแปะไว้บนกระดาษแข็ง แล้วใช้ปากกาวาดเส้นแบบนี้ ให้เป็นรูปจิ๊กซอว์ขนาดใหญ่ แล้วก็ตัดออกให้เป็นชิ้นจิ๊กซอว์แบบนี้ จากนั้นใส่ภาพอีกอันนึงลงไปในถุง แล้วก็ใส่จิ๊กซอว์ลงไป และนี่คือกิจกรรมยามว่างที่คุณสามารถทำได้ในวันวาเลนไทน์ ต่อไปเราจะทำไอเดียกับกระดาษแข็งขนาดหนา จากนั้นก็ใช้สว่านไฟฟ้าเจาะรูเข้าไปเลย ต่อไปนำไฟคริสต์มาสมา แล้วก็เสียบไฟเข้าไป ทีนี้เราก็จะใส่กรอบ พอเสร็จแล้วเราก็จะได้ ว้าว นี่มันคือป้ายไฟที่คุณคิดไม่ถึงเลยใช่ไหมะ จะต้องเป็นของขวัญที่ลืมไม่ลงสุดๆแน่ๆเลย และทีนี้เราจะใช้แกนกระดาษทิชชู่ กระดาษห่อของขวัญ แล้วก็สีควินห่อกระดาษสีแบบนี้ แล้วก็พับด้านบน ติดตา จมูก ลงไป แล้วตัดปีกจากกระดาษโฟมสีแดง ตัดเลย ทีนี้หยอดกาวร้อนแล้วติดเลย จากนั้นหยอดกาวร้อนเพิ่ม แล้วก็โรยด้วยสีควินส์ แล้วก็ติดข้อความบอกรักแสนหวานของคุณเลย ดูสิ นกฮูกที่สามารถบอกรัก ใครกันนะที่จะเป็นผู้โชคดีได้นกฮูกตัวนี้ หากคุณกำลังเดินเล่นกับแฟนของคุณแล้วอากาศข้างนอกมันหนาว จนคุณเนี่ยอยากจะสวมถุงมือแต่ว่าลืมเอามา เฮ้ยที่รักหนาวจังเลย แต่ก่อนออกจากบ้านเรามาทำถุงมือที่สามารถใส่คู่กันได้ดีกว่า นำถุงมือสองสีมา อันหนึ่งของผู้หญิง อันหนึ่งของผู้ชาย ตัดนิ้วโป้งออก เย็บให้ติดกัน แล้วเราจะตกแต่งถุงมือคู่ด้วยผ้าไหมพรมรูปหัวใจ เสร็จแล้ว ดูสิถุงมือคู่แบบนี้น่ารักสุดๆเลย แค่นี้คุณก็สามารถจับมือกันได้ ไม่สะท้านความหนาวอีกต่อไป ทีนี้เราจะมาเปลี่ยนเทียนที่แสนธรรมดานี้ให้กลายเป็นของน่ารัก ใช้มีดตัดออกแบบนี้ แล้วก็เอาส่วนล่างออก จากนั้นก็เอาไส้เทียนใส่ลงไปในพิมพ์รูปหัวใจ แล้วก็เอาเทียนที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปด้วยเลย จากนั้นก็ละลายในเตาอบ พอแข็งตัวแล้วเราก็จะได้เทียนสุดน่ารักรูปหัวใจ ทีนี้เราจะมาแต่งเพิ่มอีกนิดนึง โดยการเทน้ำลงในอ่างแก้ว แล้วก็ใส่กลีบดอกไม้ ทีนี้ก็วางเทียนบนกลีบดอกไม้ได้เลย ลองจุดไฟดูสิ ว้าว แบบนี้แหละ สร้างบรรยากาศให้โรแมนติกสุดๆไปเลย คุณสามารถจุดเทียนนี้ในคืนวันวาเลนไทน์ได้นะ ไอเดียต่อไปเราจะใช้ลูกโป่งที่อัดแก๊ส นำรูปภาพดีๆ และความทรงจำที่คุณอยากจะเก็บเอาไว้ ปริ้นออกมา ทีนี้ปล่อยลูกโป่งให้ลอยอยู่บนเพดาน จากนั้นก็ติดรูปภาพลงไป หากใครกำลังวางแผนเซอร์ไพรส์คนรักของคุณแล้วก็ แผนนี้สิ work สุดๆ และไอเดียสุดท้ายในวันวาเลนไทน์นี้ แผ่นโฟมขนาดหนา แล้วก็ไม้หนีบผ้า ตัดแผ่นโฟมหนาให้เป็นรูปหัวใจ แล้วหยอดกาวไว้บนไม้หนีบ แล้วเราก็จะนำไม้หนีบผ้ามาอีกสองอัน แล้วเราก็จะติดคำว่า I แล้วก็ you รู้แล้วใช่ไหมว่าเรากำลังจะทำอะไร ไม้หนีบทั้งสามกำลังจะพูดว่า I love you ยังไงล่ะ ทีนี้เราจะทำให้มันดูน่าสนใจมากขึ้นโดยการทาสีลงไป แล้วก็ปั๊มลงบนกระดาษ ลองส่งจดหมายรักพร้อมกับตาปั๊มสุดน่ารักแบบนี้สิ พวกเราขอให้ความรักของคุณสมหวังแล้วก็ราบรื่นนะ คุณชอบสุดยอดไอเดียแสนหวานแบบนี้ไหม หากคุณมีคนรักแล้วก็อยากจะมอบของขวัญชิ้นไหนให้กับคนรักของคุณดีนะ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งช่องของเรา คุณจะได้ไม่พลาดไอเดียสุด love แบบนี้จาก troom troom Select.